ที่ไม่ถึงกับสุขเป็นความทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้าเป็นความรักที่ทั้งซึ้งทั้งเหงาอยู่ด้วยกัน ว้าว รักที่มาพร้อมความอึดอัดแต่เป็นความรักที่ไม่เคยเห็นภาพชัดเจนสักวัน มีแต่ความรู้สึกลึกๆลางๆข้างในใจของฉันเพียงผู้เดียว อยู่ข้างในใจของตัวฉันเพียงผู้เดียว แค่ คนเดียว
โอเคคุณเห็นว่าอย่างนี้ ถ้าเขาร้องแต่เนื้ออย่างเดียวเขาจะร้องได้ใช่ไหมทุกคนถนัดว่าเวลาประสานเนื้อร้องอย่างเดียวนี่ถนัดกันใช่ไหม เป็นเฉพาะเนื้อร้อง
เอ็มประสาน
ไม่ ไม่ใช่เป็นเนื้อเนี่ยที่ที่ประสานคุยกันถ้าไม่มีฮูไม่มีฮานี่เธอจะสบายใจกว่าไหม
อูฮูฮานี่สบายใจกว่าหนูว่า
มีฮูมีฮูฮาสบายใจกว่าเหรอ
ไม่รู้หนูมีหนูแล้วเพราะหนูได้ฮูฮาแล้วเพราะหนูก็เลยสบายใจ
อ่ะแล้วก็ประสานร้องเมื่อกี้น่ะที่ตรงเมื่อกี้ร้อง
ประสานร้องนี่หนูประสานมาเมโลดี้ต่ำเลยค่ะเป็นเมโลดี้แบบ
เป็นเมโลดี้แต่ลายต่ำ
แบบ
แต่ว่าก็โอเค
แต่เอ็มประสานสูง
โอเคคุณรู้สึกว่ามันโอเคแต่ทีนี้คุณจะทำอย่างนี้เมื่อไม่ให้เขาเพื่อเพื่อให้ให้มันรู้สึกสบายใจมากกว่านี้ก็คือถ้าฮูฮามันยากตัดออก ตัดออกไปเลย ตัดออกไปเลยเธอจะสบายใจกว่าไหมเพราะว่าหน้าเธอมันไม่ไหว
แต่ว่าแบบเรารู้ป่ะคือ มันมันก็เป็นช่วยเติมน้ำจิ้มเลยนะ
อืมไม่งั้นมันก็จะแห้ง
อันเนี้ย ไม่แห้งมากเลยอะ
ไม่งั้นต้องประสานทั้งท่อนเลย
ๆแต่ติดฉันนั้นไหมมันก็จะเป็นเฉย
ถ้าต้องถ้าถ้าสมมติว่าไม่มีมือหาต้องสั่งทั้งท่อนแล้วสั่งทั้งท่อนก็คือต้องพี่เอ็มคนเดียวน้องน้องไม่น้องไม่เป็น
ถ้าถ้าถ้าเพราะฉะนั้นมันต้องตัดความกังวลมันเห็นชัดเลย
พี่เอ็มจะไหว
อืมมันชัดเพราะว่าเพราะว่าจะทำยังไงให้เธอแบบได้
ตั้งแต่เมื่อวานว่ามันชัดมาก
ไล่เหมือนพี่เวร้องอ่ะ
สบายใจ คือจะให้เธอได้แบบรู้สึกสบายใจ
ก็จำได้แล้วไม่ใช่เหรอจ๊ะจัน
เขาบอกต้อง feel นี่จักรยานจักรยาน จักรยานเธอต้อง feel comfortable เธอต้องสบายอะไรที่ทำให้เธอสบายใจตอนนี้อะไรที่ทำให้เธอสบายใจ
เนี่ย
พี่เอ็มลองร้องเนี่ยนะลองลองลองประสานให้ดูว่าเป็น
เอาดิเดี๋ยวก่อน คือมันบางทีเนี่ยมันความสามารถเนี่ยกับ capability มันจะต้องอาจจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งแต่ถ้ามาลองลองทำแล้วเนี่ยมันโอเคมันยังไม่ใช่ก็ แต่เธอต้องขึ้นไปยืนบนเวทีด้วยความสวยไง เพื่อต้องการให้เธอขึ้นไป
เครียด
เธอแค่ไม่ได้เลยนะเธอจะต้องแบบ และอะไรที่จะทำให้เธอต้องต้องสบายใจเนี่ยณเวลานี้อ่ะ
ไอติม
อะไรอะไร
ไม่ขนมเค้ก
อะไร ถ้าเธอบอกว่า ถ้าเธอยังคิดอันเดิมนะว่า หนูอยากทำให้ได้หนูอยากทำให้ได้แล้วมันยังไงอ่ะ ใช่ปะ แล้วมันยังไงก็ในเมื่อมันยังไม่ถึงมันยังไม่ใช่เนี่ยแต่เธอจะแบกความกังวลอย่างนี้นะขึ้นไปบนเวทีแล้วให้คนเขา
มันไม่ได้
มันไม่ได้นะจักรจันทร์นี่คุณกำลังช่วยนะ นี่เราไม่เราไม่ได้มาบอกว่าทำไม่ได้นะไม่กดดันไม่ใช่นะกำลังจะบอกว่าให้ทำยังไงดีวะเพื่อให้ภาพมันดูออกมาแล้วเนี่ย
มันมั่นใจ
เออ เต้นมั่นใจกว่าร้องหรืออะไรนี่มันต้องเลือกเอาอะไรก็ได้ก็มากลบมันไม่ใช่หมายความว่าแบบไม่ได้ฉันทำอันนี้ไม่ได้ฉันแปลว่าฉันแบบด้อยมากฉันห่วยแตกมันไม่ใช่
แล้วหน้าเสียไปเลย
มันไม่ใช่เปลี่ยนใหม่ attitude ตรงนี้ต้องเอาให้ถูกที่ซะก่อน แต่ถ้าเกิดว่าเรายังพยายามแบบฉันพยายามวันนี้อีกทั้งวันวันนี้ฉันก็พยายามคืนนี้นอนไม่หลับก็คืนนี้พรุ่งนี้เตื่นมาเยอะนะ แล้วก็พกความกังวลอย่างเงี้ยขึ้นไปบนเวทีเนี่ย โอ้ มันไม่ได้นะ
แต่เมื่อกี้อู๋ก็บอกแล้วว่าพอพอถึงเวลาจริงๆอ่ะเราจะเอาลายที่เราแบบเหมือนค่อยๆเกาะเข้าไปแล้วก็ร้องหาลายตรงนั้น
ครูกับรู้สึกว่าแบบถ้าเกิดว่ามันนั่นนะคือถ้าเกิดสมมุตินะถ้าอะไรที่เธอไม่มั่นใจนะ
ตัดออก
ตัดออก ครูจะเอาความสบายใจก่อนณเวลานี้วันนี้แล้ว แล้วเรื่องอะไรจะต้องพกความกังวลใจขึ้นไปไม่เอา
ลองดูใหม่ไหม
นี่ครูเบิ้มอ่ะ ครูเบิ้มไปโชว์ที่ที่สวีเดน เบิ้มร้องเข้าไม่ถูกเลย ก็ตื่นเต้นมาก ร้องเพลงเบิ้มเข้าไม่ถูกเลยมากเลย โชว์เขาบอกโชว์เออคนทำโชว์เขาบอกว่าอะไรที่ทำให้คุณสบายใจบ้างอะไรที่ทำให้คุณสบายใจตอนนี้คุณบอกมาสิเพื่อทำให้คุณไม่ต้องกังวลตาตาเขาก็โตอยู่แล้วจะเข้าตรงไหนวะเข้าร้องไหนแค่ร้องร้องไม่ถูกอยู่แล้วเข้าตรงไหนเอง คือก็เซฟริสก็บอกว่าเอาคุณเข้าตรงนี้ยังไม่ใช่ใช่ไหมหาตัวช่วยเลยเขาเอาแดนเซอร์มาสี่คน แล้วก็แดนเซอร์ก็ช่วยแบบพอขึ้นมาปั๊มปั๊มปั๊มแล้วก็ชี้ปั๊ม fly me to the moon คุณก็ร้องได้ทันทีเอาอะไรก็ได้ที่ทำให้เธอรู้สึกว่าเธอสบายใจเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยไม่อยากให้เธอแบกความเครียดขึ้นไป ทำทำไมวะเพราะว่าเธอจะต้องไป entertain คน
น่า
แฟนคลับเธออาจจะมาดูพี่น้องเธออาจจะมาดูแล้วก็มาเห็นความทุกข์อกทุกข์ใจของเธอบนเวทีจะไม่มีความสุขได้ไงวะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นตัวพิสูจว่าถ้าฉันทำได้ถ้าฉันเฮ้ยถ้าฉันต้องทำให้ได้ฉันได้ได้ได้แล้วขึ้นไป มันจะมาฉันต้องทำไม่ได้ทำไม่ได้แล้วคนดูอ่ะแล้วคนดูยังไงอ่ะ มันแปลว่าเรายังไม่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 มีมุมของการความรับผิดชอบของคนดูทำยังไงก็ได้ที่ทำให้
เมื่อวานนั้นน่ะตอนที่ร้องเพลงได้เพลงหลวงเถอะคุณโล
อืม
พอร้องมา TikTok เหมือนเหมือนสบายใจมากขึ้นอ่ะเหวี่ยงหัวเหวี่ยงหัวแล้วก็ทำหน้าแบบจิกจิกอย่างเงี้ย
ใช่ เธอแบบสบายใจก็อยากเห็นภาพอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
อยากให้เป็นอย่างนั้น
แต่คุณก็ต้องบอกว่าเพลงนี้มันเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างยาก พวกเธอ คือครูไม่ได้เป็นคนเลือกแต่ว่าทางเขาก็ต้องบทพิสูจน์อะไรนั่นก็ในเมื่อฉันทำข้อสอบได้ประมาณเท่านี้ แต่เธอมีอย่างอื่นไหมล่ะเธอมีอย่างอื่นที่มาโชว์ทำให้ความทำให้คนดูรู้สึกสนุกได้ไหมล่ะอ๋อฉันมีหน้า ฉันมีเต้นเว้ยฉันจะทำอย่างนี้อย่างนั้นเว้ยฉันจะสะบัดฉันจะอย่างนี้ฉันมีชุดเว้ยฉันมีรองเท้าฉันมีสวยเว้ย อันนี้ก็เป็น entertainer มันต้องเป็นอย่างนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูต้องจำไว้ดีๆไม่ใช่ว่า ร้องอย่างเดียวฉันจะร้องจะเอาให้ได้จะฮูให้ได้จะฮาให้ได้นะก็ในเมื่อมันยังไม่ใช่ก็คือไม่ใช่
ลืมคิดถึงหน้า
ครูร้องเพลงเพี้ยนมาหลายปีนะเธอจะบอกให้ว่านะ แต่ครูขึ้นบนเวทีปุ๊บถ้าครูเพี้ยนแล้ว ขอโทษนะกูไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะเพี้ยนกูเพี้ยนข้างหลังกระซิบมากูเสียงนี้เนี่ยกูไม่สนใจเพราะกูไม่ได้ยินอะไรแล้ว ไม่ได้ยินอะไรแล้ว ไม่ได้ยินอะไรแล้วแต่คนดูน่ะเอ๊ะเอ๊ะฉันก็นั่งอยู่ฉันต้องทำฉันไป เพราะฉะนั้นเธอต้องไม่ทำให้คนดูรู้สึกว่าแบบ หารมากว่ามันอะไรไม่ไม่ได้ เธอต้องทำให้เขามีความสุข โอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวลองทำกันอีก ทำกันอีกอันไหนที่มันแบบทำให้เธอแบบไม่สบายใจเพราะมันเหลือเวลาไม่เท่าไหร่แล้วแต่ไม่ได้หมายความว่าเธอแบบแย่ ไม่ ไม่ ถ้าเธอคิดเอาความกังวลนั้นขึ้นไปบนเวทีด้วยเธอรู้สึกว่าแบบฉันเป็นตัวหน่วงเป็นตัวเหนียวเป็นตัวอะไรเงี้ยโอ้โหตายเลยพอดีเลย
จบ เปลี่ยนเอาใหม่เอาใหม่
แล้วแล้วแล้วครูจะรู้สึกอย่างไร
อย่าร้องไห้ร้องไห้ต่อย
เพราะว่าไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเลยไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยสนุกสนานเข้าใจไหม
เตะ
ต้องช่วยกันค่ะไม่ได้ปัญหา
สนุกสนาน สนุกสนานไม่มีอะไรเข้าใจไหม
ร้องเตะนะอย่าทำปากอย่างนี้ทำปากอย่างนี้จะร้องแล้ว ร้อง อย่าไปยุ่งกับมัน โมโหแล้วนะ
นี่ เข้าใจไหม เข้าใจไหมที่ครูพูดเนี่ย ถ้าเธอรู้สึกว่าเธอฉันแย่ฉันแย่ฉันแย่แย่
ต้องทำปากเอาไว้ทำปากแล้วมันก็เลยไม่เพลงมันจะร้อง
แล้วไงเนี่ย no เรากำลังพยายามเรากำลังจะทำให้หนูเนี่ย สบายเว้ย
มาไปแล้ว
feel comfortable feel สบายสบายเดี๋ยวฉันจะร้องเพลง ฉันจะร้องเพลงให้เธอฟัง
ยิ้ม
แล้วฉันก็จะร้อง
บอกว่าค่ะ
แบบว่าถ้าสมมติ
รักที่มาพร้อมความอึดอัด
แต่ความที่แบบสงสัยก็ต้องทำท่าอย่างเงี้ยว่าตัวเองแบบร้องได้
เฮ้ย มันเป็นอย่างนี้ชีวิตของคนเป็นนักร้อง ชีวิตของคนเป็นนักร้องเป็นแบบนี้อ่ะนะต่อนะเดี๋ยวเขาเข้ามาดูนะ
มาเอามา เอาใหม่มามา ได้ค่ะ
ไปมามานี่เอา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 ความรู้สึกของความสุขเอาออกมาโชว์ให้คนดูก่อนให้ได้ ไม่ใช่ไปแบกความทุกข์แล้วขึ้นไป ไม่มีใครเข้ามาอยากดูเธอทุกข์ใจบนเวทีโอเค
ครูค่ะถ้าพูดเรื่องขาไม้หนูได้
โอเคเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูให้
เนี่ยแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องมีเวลาส่งไอ้ TikTok นะเพราะ ท่อนน้ำอ่ะ I'm chucking pedicure ใช่ป่ะ
I'm talking.
มันอ่ะ I'm chucking pedicure on a toe toes เมื่อวานนั้นอ่ะ
So trying on a close.
ไม่มีเสียงคอรัสอ่ะไอ้นี่ไอ้นี่ร้องต่ำคนเดียว เฮ้ย
เข้าใจ
ว่าคอรัสฉันหายไปไหนเนี่ยกลายเป็นละ toes toe ใช่ป่ะ
อยากทำให้ มันดีใช่ไหม
Voice rolling up
แต่ ทีนี้ครูว่ามัน
เอาใหม่ใหม่ใหม่สู้ๆ
มันไม่ได้แปลว่าเราทำไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำในครั้งนี้อ่ะ
เมื่อวานออกมา
โอ้ยอย่าร้องไห้ร้องเตะนะ
ไม่ค่อยคิดเลยบอกเฮ้ยหน่วงอย่างนั้นเวลาไม่เป็นไรแรงคอรัส
ครูเข้าใจ
โอ้โหที่ขอบคู่หน้าได้บ้างเออค่อยดีใจ
ครูเข้าใจ ไม่ได้ทำครั้งนี้ไม่ได้แปลว่าหนูทำไม่ได้นะ
ไม่เป็นไร
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลามันน้อยแล้วมันยากจริงๆ ครูรู้ว่าหนูทำได้ ครูรู้ว่าหนูทำได้ครูเชื่อว่าหนูทำได้จริงๆครูเชื่อว่าหนูทำได้เว้ย หนูทำได้แล้วแล้วพอแล้วพอเอ่อ วีคต่อไป สมมติว่าเราไม่ยังยังอยู่ หนูค่อยฝึกลายคอรัสใหม่ได้ไหม
ซ้อมต่อ
นะ
เดี๋ยวมันไม่มีเวลา ไป
เดี๋ยวเราคุยกัน เอาอะไรที่เอาที่มันจะสบายใจเอาอะไรไว้เอาอะไรออก
เออถ้าเป็นแบบนี้ต้อง มาฮูฮาแล้วแต่หนูว่าท่อนท่อนที่เราทำได้เรา
ไม่ได้แปลว่าหนูทำไม่ได้นะถ้าไม่ทำตอนเนี้ย
แล้วก็
ใช่เปล่า
ท่อนที่คอรัสคือท่อน
ครูรู้ว่าหนูอยากทำให้มันดีมันเพราะใช่ไหม
นะ ตายแล้วอยู่จักรจันทร์ที่ล่าเริงหายไปไหน
น่ารักที่สุดเลย
เออนะ อ่ะมาสู้สู้ต่อ จับลูกนะ สู้ เริ่มจาก
มา เวลาเรามีน้อยเราต้องสู้แล้วนะ เอาอะไร เอาไหนไว้เอาไหนออก
พี่ก็ไม่สตรองเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวท่อน ท่อนท่อนน้ำอะค่ะก็ไม่ต้องครูก็ได้ก็เงียบไปเลยแต่ว่าท่อนที่จะร้องเองกับน้ำประสานได้ก็จะ มาตอนครูหลัง
อ่ะ
ลองดู
อ่ะลองดูลองดู เรามีเรามีวิธีอื่นที่จะทำให้เพลงเพราะอีกเยอะ
ยิ้มดิยิ้ม ยิ้มใช่
เราทำอย่างอื่นก็ได้ให้มันเพราะอ่ะ และอย่างครูว่าครูว่ามันใช่นะถ้าเกิดว่าเราแบบหน้าเราเหมือนเครียดแล้วขึ้นไปร้อง
เออแกอย่าไปเครียด
โชว์นั้นมันจะมันจะไม่โอเคหนูอย่าไปติดกับความคิดนั้นอะว่าแบบเฮ้ย ว่า มันต้องแบบอะไรเพราะว่ามันมีอีกหลายอย่างที่จะทำให้เพลงนี้เพราะนะ ใช่ป่ะเรามาคิดใหม่
อืม
เรามาคิดใหม่เอาที่มันง่ายแล้วมันจะทัน <laughs> นะ
โอ้ย โอ้ย ที่รักที่รักเป็นรายการที่เครียดมากจริงๆครู เป็นรายการที่เครียดมากจริง
อ้าว
เอามามา
เนี่ยเมื่อวานพี่ร้อง
แต่แต่อย่า
เครียดเลย
มันจึงเป็นความรักดูปากด้วยเนี่ยมันจึงเป็นความรักที่มาแต่คุณก็
ท่อนอันนี้ค่ะถ้าเราไม่ร้องเรามีร้องอะไรให้มัน
ไม่ใช่พอบอกแคบทำมันจึงเป็นความรักจะปากอย่างนี้ไม่ได้ มันจึงเป็นความรักที่มาพร้อมความอึดอัดมันเป็นความรักที่ไม่เคยเห็นภาพชัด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 แบบเล็กๆเอาเร็ว
หนูว่ามันน่าผู้หญิงที่อะไรอะดูไปที่ไหน ชื่ออะไร
อ๋อ